จริงๆภูเก็ตเนี่ยนะเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเรื่องการท่องเที่ยว คือถ้ามองแต่เดิมเนี่ยอาจจะมาจากการที่เรามีความสวยสดงดงามของธรรมชาติ นะครับ แต่เนื่องจากว่าเราก็ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วภูเก็ตเนี่ย นอกเหนือจากความสวยงามธรรมชาติแล้วเนี่ยสิ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่ก็คือความหลากหลายของวัฒนธรรม ซึ่งคนหลายกลุ่มหลายเผ่าพันธุ์ มาอยู่กันอย่างสันติและก็สงบ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในอนาคตนะครับการท่องเที่ยว น่าจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าวนี้เพราะฉะนั้นโครงการดังกล่าวนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กำลังจะ ปลุกกระแส ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยการ ให้ความสำคัญกับเรื่องของวัฒนธรรม ซึ่งมีอยู่ ในพื้นที่เนี่ยอย่างมากมายนะครับ แล้วก็คิดว่าในในเรื่องวัฒนธรรมดังกล่าวเนี่ย จะมีเรื่องของศิลปะ ที่แอบแฝงอยู่ด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาเรื่องของการท่องเที่ยว มาผนวกกับเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เรื่องของศิลปะ ผมคิดว่าจะทำให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะว่าสิ่งดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรามองให้ละเอียดลงไปเนี่ยสามารถที่จะสร้างเป็นอาชีพ สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการท่องเที่ยวก็จะเปลี่ยนแปลงไป เป็นการท่องเที่ยวที่มีความยั่งยืน แล้วก็ผูกพันอยู่กับฐานรากเดิมของเราก็คือความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมนะครับ
Эрэлхэг Монгол Чингис цэгийн Чингис.